ตกทะเลแล้ว <laughs> เห็นไหมคะ น้ำทะเล แค่ช่วงหาดอะช่วงขึ้นมาเลยชายหาดตรงนั้นขึ้นมาถึงตรงเขื่อนที่เป็นเขาสร้างเขื่อนกัน ตรงนั้นไม่มีที่จอดรถ เป็นชายหาดบางแสน ไม่ ตกทะเลแล้ว <laughs> เห็นไหมคะ น้ำทะเล เสียดายที่ไม่ได้เอาเสียงคลื่นทะเลมาให้ได้ชม หลานตัวน้อย คนเยอะมากวันนี้เป็นวันหยุดก็เลยขึ้นมาถึงเขื่อน ก็ไม่ค่อยมีคนนั่งเพราะว่ามันลงเล่นน้ำทะเลไม่ได้ เป็นชายหาดบางแสน ไม่เราไม่ได้ไปนั่งตรงที่เป็นชายหาด เลยขึ้นมาตรงนี้ เลยได้บรรยากาศแบบนี้มาให้เพื่อนๆได้ชมค่ะ ดวงอาทิตย์ยังไม่ตกค่ะ โอ้ฟังเสียงคลื่นทะเลเลย นี่ค่ะ หลานชาย <laughs> มอง นี่ค่ะคลื่นทะเลท้องฟ้า เวลาใกล้จะพลบค่ำเสียดายที่ไม่ได้เอาเสียงคลื่นทะเลมาให้ได้ชม หลานตัวน้อยสร้างอาคารอะไรสักที่หนึ่งกลางทะเลไกลๆลิบๆนู่นสร้างอาคารอะไรสักที่หนึ่งกลางทะเลไกลๆลิบๆนู่นเอาทะเลมาฝากเพื่อนๆค่ะ เห็นไหมคะ ดวงอาทิตย์ใกล้จะอยากมองเห็นอะไรลิบๆ เลยให้ซูมดูให้ ไกลๆกลางทะเล น่าจะเป็นเอาทะเลมาฝากเพื่อนๆค่ะ เห็นไหมคะ ดวงอาทิตย์ใกล้จะเอาทะเลมาฝากเพื่อนๆค่ะ เห็นไหมคะ ดวงอาทิตย์ใกล้จะแค่ช่วงหาดอะช่วงขึ้นมาเลยชายหาดตรงนั้นขึ้นมาถึงตรงเขื่อนที่เป็นเขาสร้างเขื่อนกัน ตรงนั้นไม่มีที่จอดรถ เราไม่ได้ไปนั่งตรงที่เป็นชายหาด เลยขึ้นมาตรงนี้ เลยได้บรรยากาศแบบนี้มาให้เพื่อนๆได้ชมค่ะ เสียดายที่ไม่ได้เอาเสียง คลื่นทะเลมาให้ได้ชม หลานตัวน้อย เสียดายที่ไม่ได้เอาเสียงคลื่นทะเลมาให้ได้ชม หลานตัวน้อย ตกทะเลแล้ว <laughs> เห็นไหมคะ น้ำทะเล เอาทะเลมาฝากเพื่อนๆค่ะ เห็นไหมคะ ดวงอาทิตย์ใกล้จะค่ะ เขาบอกว่าช่วงนี้น้ำขึ้น ตรงเขื่อนก็เลยน้ำจะเต็มหน่อย เอาทะเลมาฝากเพื่อนๆค่ะ เห็นไหมคะ ดวงอาทิตย์ใกล้จะค่ะ บรรยากาศตกทะเลแล้ว <laughs> เห็นไหมคะ น้ำทะเล อยากมองเห็นอะไรลิบๆ เลยให้ซูมดูให้ ไกลๆกลางทะเล น่าจะเป็นดวงอาทิตย์ยังไม่ตกค่ะ เป็นชายหาดบางแสน ไม่อยากมองเห็นอะไรลิบๆ เลยให้ซูมดูให้ ไกลๆกลางทะเล น่าจะเป็นโอ้ฟังเสียงคลื่นทะเลเลย นี่ค่ะ หลานชาย <laughs> มอง นี่ค่ะโอ้ฟังเสียงคลื่นทะเลเลย นี่ค่ะ หลานชาย <laughs> มอง นี่ค่ะ คลื่นทะเล ช่วงนี้ ตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีคลื่นเท่าไหร่เป็นวันที่น้ำขึ้นคลื่นทะเลท้องฟ้า เวลาใกล้จะพลบค่ำโอ้ฟังเสียงคลื่นทะเลเลย นี่ค่ะ หลานชาย <laughs> มอง นี่ค่ะ เอาทะเลมาฝากเพื่อนๆค่ะ เห็นไหมคะ ดวงอาทิตย์ใกล้จะเอาทะเลมาฝากเพื่อนๆค่ะ เห็นไหมคะ ดวงอาทิตย์ใกล้จะโอ้ฟังเสียงคลื่นทะเลเลย นี่ค่ะ หลานชาย <laughs> มอง นี่ค่ะแค่ช่วงหาดอะช่วงขึ้นมาเลยชายหาดตรงนั้นขึ้นมาถึงตรงเขื่อนที่เป็นเขาสร้างเขื่อนกั้น ตรงนั้นไม่มีที่จอดรถ เสียดายที่ ไม่ได้เอาเสียง คลื่นทะเลมาให้ได้ชม หลานตัวน้อย ดวงอาทิตย์ยังไม่ตกค่ะ โอ้ฟังเสียงคลื่นทะเลเลย นี่ค่ะ หลานชาย <laughs> มอง นี่ค่ะ เราไม่ได้ไปนั่งตรงที่เป็นชายหาด เลยขึ้นมาตรงนี้ เลยได้บรรยากาศแบบนี้มาให้เพื่อนๆได้ชมค่ะ โอ้ฟังเสียงคลื่นทะเลเลย นี่ค่ะ หลานชาย <laughs> มอง นี่ค่ะ ตกทะเลแล้ว <laughs> เห็นไหมคะ น้ำทะเล อยากมองเห็นอะไรลิบๆ เลยให้ซูมดูให้ ไกลๆกลางทะเล น่าจะเป็น มีเมฆตรงกลุ่มก้อนนั้นไม่รู้จะได้เห็นพระอาทิตย์ตกน้ำหรือเปล่า น่าจะติดเมฆ ตกทะเลแล้ว <laughs> เห็นไหมคะ น้ำทะเล มีเมฆตรงกลุ่มก้อนนั้นไม่รู้จะได้เห็นพระอาทิตย์ตกน้ำหรือเปล่า น่าจะติดเมฆสวยไหมคะ ดวงอาทิตย์กำลังจะตกน้ำตกทะเล <laughs> ใกล้แล้วค่ะ เฝ้ามองสวยไหมคะ ดวงอาทิตย์กำลังจะตกน้ำตกทะเล <laughs> ใกล้แล้วค่ะ เฝ้ามองแค่ช่วงหาดอะช่วงขึ้นมาเลยชายหาดตรงนั้นขึ้นมาถึงตรงเขื่อนที่เป็นเขาสร้างเขื่อนกั้น ตรงนั้นไม่มีที่จอดรถค่ะ เขาบอกว่าช่วงนี้น้ำขึ้น ตรงเขื่อนก็เลย น้ำจะเต็มหน่อย คลื่นทะเล ช่วงนี้ตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีคลื่นเท่าไหร่เป็น วันที่น้ำขึ้นค่ะ เขาบอกว่าช่วงนี้น้ำขึ้น ตรงเขื่อนก็เลย น้ำจะเต็มหน่อย โอ้ฟังเสียงคลื่นทะเลเลย นี่ค่ะ หลานชาย <laughs> มอง นี่ค่ะ ไม่ได้เอาเสียงธรรมชาติมาฝากเพื่อนๆ เพราะว่ามีเสียงแทรกก็เลยต้องปิดเสียง เอาทะเลมาฝากเพื่อนๆค่ะ เห็นไหมคะ ดวงอาทิตย์ใกล้จะ เราไม่ได้ไปนั่งตรงที่เป็นชายหาด เลยขึ้นมาตรงนี้ เลยได้บรรยากาศแบบนี้มาให้เพื่อนๆได้ชมค่ะ ดวงอาทิตย์ยังไม่ตกค่ะ เสียดายที่ไม่ได้เอาเสียงคลื่นทะเลมาให้ได้ชม หลานตัวน้อย คนเยอะมากวันนี้เป็นวันหยุดก็เลยขึ้นมาถึงเขื่อน ก็ไม่ค่อยมีคนนั่งเพราะว่ามันลงเล่นน้ำทะเลไม่ได้ เสียดายที่ไม่ได้เอาเสียงคลื่นทะเลมา